ค่ะก็จะมา อยู่กับน้องเกมเมอร์ริต้านะคะ ก็จะมาเล่นเกม Minecraft กัน แบบ hardcore นะคะ ค่ะ เดี๋ยว เราขอเปิดเสียงก่อน ปึ๊บโอเค ได้ยินปะ โอเคนะ มันก็จะมาฆ่าวัวก่อนเลย จะได้กินกัน ฟรีๆโอ้ย ใช้บ้านใต้ดินดีกว่า อยากกินเธอจัง เอ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ดิอย่างนี้อย่างนี้ เสียงนี้ไม่รู้จะดังไหมนะคะก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็งง <laughs> อันนี้เราอยู่ในบ้าน ไม่ได้ไปไหน โอเค อุ้ย ทำไมเดินไม่ได้ มันหนีเร็วมากเลยนะคะ เวลาเอียงมันเอียงยากเลย มองหน้าทำไมมองหน้าทำไมมองหน้าทำไม ถ้างั้นเรามาสร้างบ้านใต้ดินกันนะคะ ขออาหารเยอะๆกัน ตีไก่2 ครั้งก็ ตายแล้วนะคะ โอเคมาคุยกัน เราทำเป็นบันไดเลยนะ เราสร้างตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ตรงนี้เสร็จ ไปตัดไม้ เอานี้ให้ไก่กินกัน
พูดบ้างแหละ
เปิดเถอะ กินอะไร นี่นะคะ ก็ล่อไก่มา ให้มันผสมพันธุ์กับตัวไหนดีอะเราฆ่าตัวหนึ่งแล้ว ทำไงดี ทำไงดี ฮะ ให้มันกินตัวเดียวก็ได้ ไปปลูกพืชกัน ค่ะ เราจะ ปลูกไป ให้หมดเลยนะคะโอ้ยกระตุกกระตุก โอเคนะ ทำ พอแล้ว โอเคนะคะ แล้วก็ไปตัดไม้กัน โอเค ไม่ตัด ไปเลย คุณไม้ขาวก็ได้นะคะ เราจะทำ ขอขุดไปหลายๆต้นเลยนะ โอเค ว้าวต้นไผ่ สวยนะคะตรงนี้มีวิวด้วย เราชอบนะคะ ชอบมาก อร่อย ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ53ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปปลูกด้านบน บ้านเราอยู่ตรงนี้ ขอปลูกตรง นี้โอเค ครับ ตรงนี้ก่อน ห้า แล้วก็พับประตูนะคะ ประตู ยังเหลือไม้นะคะ อ้าวลืมไปนะคะต้อง ทำฐาน เสร็จแล้วก็ที่พรวนดิน เราใช้ที่ขุดขุดดิน ขุด เพราะว่าบ้านเราไม่ต้องใหญ่ 3 กอง 1 1 ประมาณเท่านี้ก็คงดี เอากว้างกว่านี้อีก เพราะว่ายังแคบ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ตามสูตร นี้เลยค่ะ ทำรอบบ้านเลยนะคะ โอเค แล้วนะคะ เรา ครับ แล้วก็ นี่ค่ะก็จะผ่านแล้ว ไว้ เดี๋ยวเรามา
ทำไมไม่พูดบ้างอ่ะ
เราก็มันนะคะ
พูดบ้างนะ
ค่ะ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  โอเคนะคะแล้วก็ทำนี้แล้วก็สองอัน
ทำอะไรบ้าง ทำไฟ ทำไฟ อืม ทำบ้านใต้ดินเหมือนเดิม
ก็จะใช้ หน้าบ้านอันนี้ไม่ขี้โกงแล้วนะ
อืม
แต่ว่าสร้างเองทำเอง นะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราค่อย มา นั่นกัน เราขอเผา อาหารก่อนนะคะ เพราะว่าเราหิว ขอเผาเป็น ไข่แล้วกันนะคะ รอก่อน รอจนกว่าจะเช้า รอจนกว่าจะเช้านะคะ ถ้าเราไม่สว่างแล้วเนาะ ไม่สูงกว่านี้ไม่หลังคา เพราะว่ามันไม่อยากให้มันสูง โอเคนะคะไปเลย ก็เก็บไว้นะคะ มันค่ำเร็วๆ ค่ะ เรามาหา อะไรทำดีกว่าเนาะ นี่ มาดูกันว่าดอกไม้สีเหลืองนี้มันสามารถทำอะไรได้ นี่นะคะ ไม่รู้ว่าเอามาทำอะไร ไม่อื่นหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้ เหมือนกัน นะคะ เราอยากได้ อันนี้ต้องทำ เอาก็ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อไหร่จะเช้าอ่ะ ไม่เช้าเลย รอนะคะ อันนี้เราต้องทำใหม่ โอเคนะคะ ก็ บ้านก็เราก็เสร็จแล้ว ไม่ต้องตกแต่งอะไรมากนะคะ แต่ว่า อยู่ไม่ โคของนะคะ เพราะว่า เราไม่มี เตียงนอน ก็ต้องหาคนแก่ ที่เดิม แต่ว่ากลัวซอมบี้ creeper กินยังไม่ได้เลย เป็นตัวอะไร กินยังไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวไปเล่นเซิร์ฟของเรา เซิร์ฟของเรา ขอเปลี่ยนตัวก่อนนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ ขอเปลี่ยนตัวนะคะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เหมือนเดิมโอเค ให้เข้า map ของเราใหม่นะคะ อันนี้ map ของเราเราไปเข้า map นี้กัน เด้อ นี่ค่ะ บ้ นแป้น อันนี้นะคะเราใช้แมปโกงอ่ะ เราอยากตกตึกนะ จะได้เกิดใหม่ที โอ เค โอ้นั้นแก่นะคะ ถ้างั้นเราใช้แบบที่โกงแกะและกันแบบนั้น คือเดี๋ยวเราไป แบบนั้นก่อนนะคะ รอแป๊บ นึง เราไปที่เกมเมอร์ริต้านะคะ นั้นแมปเรา ก็ใช้แมปที่โกงยังไงมาดูกัน ใช้กดอย่างนี้ ก็กดนี้ ก็กดที่เกมเมอร์ริต้านะคะกดไปเลยแล้วก็กดตัวนี้แล้วก็กดตัวนี้แล้วก็กดค่ะ เข้าใจแล้วนะคะ โอเคนะคะที่โกง มา พื้นบ้านกัน นะคะ ใช้แมปที่โกงแป๊บนึง โอเค คือที่โกงเตียงกัน เตียงแบบนี้ ได้เตียงมาแล้วนะคะวางเลย แค่นี้เราก็ไม่ แค่นี้นะคะเราต้องการอีกอย่างว่าทำข้อ เพราะว่าเอาไว้ทำ ไร่ทำนา ตรงแบบนี้เลย ขอกว้างกว่านี้หน่อย ประตูนะคะ น้ำพอ โอเคแล้วก็ ดินนะคะ โอเค แล้วก็กวนเลยค่ะ น้ำมันก็ซึมมาหน่อยนะ นี้ด้วยนะคะ เราจะไปดู นะคะต้นปลูก ถามว่าแครอทปลูกได้ไหมนะคะก็ปลูกได้มันฝรั่งก็ปลูกได้นะคะ มาปลูกกันเลย 2 2 2 2นี้ปลูก2นี้ปลูก2นี่ค่ะก็พอดีเลย2นี่ค่ะ แล้ว ก็ไม่ต้องมากนะคะ แค่นี้นะคะ มากินปลูกกินอะไรก็ได้นะคะ ขอสร้างอีกค่ะ โอเคนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอดู ค่ะก็ ขอพวนก่อนนะ พวนแล้วก็ใส่น้ำ
ทำอะไรอะคะเล่นเกมเหรอ
ค่ะ
วันนี้หยุดไหมคะ
ไม่ อ้อหยุดค่ะ
วันนี้หยุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ไปเปล่า
ไปค่ะ
ไปเหรอคะ แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ค่ะ โอเคนะ โอเคนะคะเราก็จะมา ใช่ นี่ นะคะ เกาะนี้ พิมพ์กันเลยนะคะ1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 ตรงนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ โอเคเล่นแบบ hardcore เลย hardcore นะคะ โอเค เย้ ได้แล้วนะคะ เช้าอยู่ นี่ก็ไม่ต้องไปเสียอะไรนะ ก็แค่ปลูก ผัก นะคะ เดี๋ยวเราไปเอาขวาน มาก่อน เพราะว่าจะมาตัดต้นไม้ <coughs> นี่ค่ะขวาน มาแล้ว ตัดจนกว่ามันจะพังนะคะ แล้วก็ ถ้ามันค่ำแล้วเนี่ยก็ค่อยมาออกมาตัดตอนเช้า ตัดตรงนั้นดีกว่า นี่ นี่เราชอบนะ สวยดี เป็นระเบียบด้วยนะคะต้นสีขาวเนี่ย บางอันก็อันใหญ่ อ้วน เนี่ยมันอันนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ตัดไปเถอะนะคะ ไก่เยอะจริง ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยให้ อยากไปเอาก่อน เดี๋ยวก็หลงทางนะคะ ไปไปมามาเราเป็นคนชอบหลงทางนะ มาผสมพันธุ์กันเลย ไปเรื่อย อืออืออือ ไม่ได้แล้วอืออืออือ ไม่ได้ผสมพันธุ์เลยเหรอ น่าเสียใจจัง
คุณหนู นั่นได้แล้วหยุดได้แล้วเดี๋ยวเด็ก
โอเคนะคะ ก็กลับบ้านกัน มาแค่ตัดต้นไม้นะ อุ้ยบ้านอยู่ไหนเอ๊ะ พี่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  ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว เอาลูกแล้ว ฮะเข้ามาเข้ามา วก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  วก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 
พอได้แล้วจ้ะ
มาอยู่บ้านกัน
เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องพอกันแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมเย
ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะ
้
โอเค ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะกับเกมเมอร์ริต้าค่ะกับเจ้าไก่น้อยนะคะ
เย
ตอนนี้ขอ้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วครับผม